เอ่อ อรุณสวัสดิ์จ้ะ ไม่ตอบตามเคยสินะ ฉันชื่อเก่งค่ะ เพื่อนๆที่โรงเรียนมักจะปฏิบัติกับฉันแบบนี้แหละ เขาเห็นฉันไม่มีตัวตน เอ๊ะ เมื่อกี้สงสัยเราจะชนเสา แง่ล่ะ ไม่มีใครทักฉันสักคน
อ้าวนักเรียนแบ่งกลุ่มกันไว้ เดี๋ยวคาบหน้าน่ะต้องทำงานกลุ่ม
เป็นไปตามคาด ฉันก็เป็นแค่เศษส่วนเกินที่ไม่มีใครเอาเข้ากลุ่ม
นี่กลุ่มที่ยังขาดคนนึงน่ะ ก็เอาเพื่อนเข้าไปสิช่วยๆกัน
อ่ะเก่ง มาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราก็ได้ พวกเราเห็นใจเธอหรอกนะ
ได้จริงเหรอ
อืม
ขอบคุณนะ พวกเธอใจดีชะมัด นี่ เธอใจดีไปแล้วนะ เธอจะให้ยายนั่นมาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเราทำไม
นั่นน่ะสิ ไม่เห็นเข้าท่าเลย คนอื่นในห้องก็มองแปลกๆ <laughs> เพื่อน รอดูแล้วกันว่าฉันทำไปทำไม เอ่อ เก่งจ๊ะ พอดีว่าฉันสั่งทาโกยากิเอาไว้ เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงเพื่อนๆน่ะ เธอไปหิ้วมาหน่อยได้ไหมอะ
ได้สิ แค่หน้าโรงเรียนเอง เดี๋ยวฉันไปหิ้วมาให้เดี๋ยวนี้เลย
เร็วๆนะ
อ้าวหนูทำหน้าเบ้เลย หิ้วไหวหรือเปล่า มันหนักมากนะ
พอได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เห็นรู้เลยว่าสั่งเยอะขนาดนี้ เพื่อนในห้องก็มีแค่ไม่กี่คนเอง
แบบนี้นี่เอง เธอเอานางเข้ากลุ่มเพื่อหลอกใช้งานสินะ เก่ง มาแล้วเหรอ ขอบคุณมากนะ หนักแย่เลย
สงสัยจะหนักมากแหละ ดูสิ ไม่พูดไม่จาเลย ไอ้เราก็แอบดีใจ คิดว่าจะมีเพื่อนแล้วแท้ๆ แต่ก็ ถึงแม้จะมีตัวตนขึ้นมา แต่เพื่อนก็ไม่จริงใจกับเราเลย หลังจากวันนั้นฉันตัดสินใจออกมาจากกลุ่มนั้น และไม่ไปคลุกคลีกับเขาอีก
นี่นี่ทำไมเธอไม่ไปนั่งโต๊ะนู้นเล่า ไม่ล่ะ ฉันนั่งกับพวกนายนี่แหละ ถึงจะไม่สนิทก็ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากนั่งโต๊ะนู้นน่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพื่อนๆถึงเป็นแบบนี้ ฉันจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนดีๆกับเขาบ้างไหมนะ เฮ้ย ขึ้นเทอมใหม่แล้วก็ไม่ต้องอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนชุดเดิม แต่ว่าเพื่อนใหม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
หวัดดี ฉันชื่อซีนะ เธอชื่อ
เอ่อ ฉัน ฉันชื่อเก่งน่ะ
ห้องเรามีผู้หญิงหกคนสินะ งั้นเราชวนเขาไปนั่งด้วยกันตอนพักกลางวันดีกว่าน้ำตาล
อืม เอาสิ ก็ดีใจอยู่หรอก แต่ว่าเขาจะแกล้งเราหรือเปล่านะ
เอาล่ะ เก่ง เราแนะนำตัวกันครบแล้วใช่ไหม เธอจำชื่อพวกเราได้หรือเปล่า
เอ่อ จำได้สิ ว่าแต่จะให้ฉันไปซื้ออะไรให้หรือเปล่า ถามอะไรออกไปเนี่ย สงสัยจะชิน ตอนอยู่กับยายพวกนั้นเมื่อเทอมก่อน
เฮ้ยเก่ง เราเป็นเพื่อนกัน จะเอาเปรียบเธอทำไม ถามอะไรแบบนั้นล่ะ หรือว่ามีความหลังอะไร
เอ่อ ฉันเคยไร้ตัวตนในสายตาเพื่อนๆ จนแทบไม่อยากมาโรงเรียนเลย เอ๋ อย่างนี้นี่เอง จนวันหนึ่งฉันเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่สงสารแล้วให้เข้ากลุ่ม แต่อันที่จริงเขาไม่ได้ดีกับฉัน เขาหลอกใช้ฉันน่ะ
ฟังนะเก่ง แต่พวกเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
นั่นสิ รับรองเลย ต่อไปเนี้ยเธอจะไม่เจออะไรแย่ๆแบบนั้น ไม่อยากจะเชื่อ เสียงหัวเราะที่เคยเป็นเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ตอนนี้มันได้กลายเป็นเสียงหัวเราะแห่งความสุข เวลามาห้องน้ำน่ะ มากันเป็นแก๊งแบบเนี้ยดีแล้ว แม่ฉันเคยบอกว่าเผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้ช่วยกันร้อง
จริงด้วย อย่างเช่น มีผู้บุกรุก หรือไม่ก็ผีหลอกอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย นั่นมันยายเด็กที่ไม่มีเพื่อนคบเมื่อเทอมก่อนนี่หว่า สงสัยจะนิสัยไม่ดี
อะไรกัน พวกนั้นไม่ได้สนิท แต่ก็มาตัดสินฉัน พวกไม่รู้อะไร แต่ก็พูดไปเรื่อย เดี๋ยวฉันจัดการเอง เอ๋
ขอโทษขอโทษ ก็เห็นไม่มีใครยุ่ง คนนู้นคนนี้ก็นั่งห่างๆ ก็เลยคิดแบบนั้นน่ะ
เก่งไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วตอนเนี้ยเขาก็มีเพื่อนแล้ว ก็คือพวกฉัน
ใช่แล้ว แล้วทีหลังน่ะ ก็อย่าเที่ยวมาตัดสินใครแบบนี้ รู้เปล่า จริงด้วย เป็นผู้ชาย แต่ว่าผู้หญิงน่ะ มันไม่แมนเลยนะ
ครับครับ ขอโทษอีกครั้ง
ทุกคนปกป้องฉันขนาดเนี้ย ฉันดีใจมากนะ ขอบคุณจ้ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะก็เราเป็นเพื่อนรักกันนี่นา
ในที่สุดฉันก็ได้มีเพื่อนดีๆกับเขาสักที จนตอนเนี้ยอยากมาโรงเรียนทุกวันเลยล่ะ นี่แคนดี้กับพลอยก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันมานานแล้วนะ
นั่นสิ ไม่เคยมีอะไรง่ายเลยสำหรับคนสู้ชีวิตแบบพวกเรา เรามาแชร์ประสบการณ์แย่ๆกันดีไหม
ดีเลย แคนดี้อยากเล่าให้ใครสักคนฟังมากๆ เป็นเรื่องเมื่อตอนสมัยเรียนน่ะ
เฟย์นึกยังไงมานั่งกับรินเนี่ย ไม่นั่งกับเมย์หรอ ก็จะเลี้ยงน้ำขอบคุณรินนะสิ ที่วันก่อนช่วยฉันหาของ
เฮ้ย ขอโทษนะเฟย์ฉันไม่ทันมองว่าเธอเดินมาน่ะ
อย่า แคนดี้ เธอจงใจเพราะหมั่นไส้ฉันสินะ
เธอเข้าใจผิดแล้วเฟย์ฉันไม่เห็นจริงๆ ฉันขอโทษ
ทุกคนพวกเราเป็นศิษย์เก่าที่นี่ ส่วนยายเนี่ยก็แค่คนมาทีหลัง ต่อไปนี้ไม่ต้องไปสุงสิงกับนางนะ
งานกลุ่มต้องช่วยกันทำ สามัคคีกันทำ แล้วนี่ยังไง ทำไมไม่มีใครให้เพื่อนเข้ากลุ่ม ครูไม่รู้นะว่าพวกเธอมีปัญหาอะไรกัน แต่โตๆกันแล้วแยกแยะกันหน่อย
นี่เมื่อวานพวกเราต้องเอาเธอเข้ากลุ่ม ทั้งที่ฝืนใจจะแย่ เอาการบ้านมาให้ลอกเดี๋ยวนี้
เฟย์อะไรกันเนี่ย
อย่าเรื่องมาก หัดเจียมตัวบ้าง ไม่มีใครเขาคบเธอแล้ว
เจอสักทีสมุดการบ้านแล้วก็กล่องสีไม้ ไม่ต้องถามก็รู้ว่าใครเป็นคนเอามาซ่อนน่ะ เราก็ขอโทษไปแล้ว แถมเราก็ไม่ได้ตั้งใจ ทำไมเฟย์ไร้เหตุผลแบบนี้นะ เอาล่ะ มีเวลาหนึ่งชั่วโมง เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ ไม่เป็นไร แคนดี้ ถ้ามองให้เห็นข้อดี มันทำให้เราจดจ่อสมาธิอยู่กับเรื่องการเรียนมากขึ้น เก่งมากจ้า แคนดี้ ที่ได้ที่หนึ่งของห้องในเทอมนี้ เพื่อนๆเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยแฮะ เข้าหาเราเพื่อให้เราช่วยติวซะงั้น อ้อย แต่พวกกลุ่มของยายเฟย์ดูท่าจะไม่ยอมรามือง่ายๆ เขาต้องว่าหนูขี้ฟ้องแน่ๆค่ะ แต่หนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ถึงได้เอามาปรึกษาคุณครู ดีแล้วจ้ะที่เอามาเล่าให้ครูฟัง เดี๋ยวครูไกล่เกลี่ยให้ เธอก็อุตส่าห์ทนมาตั้งเป็นเทอม เป็นเพื่อนห้องเดียวกัน รู้จักให้อภัยกันสิจ๊ะ ครูไม่อยากให้พวกเธอแบ่งพรรคแบ่งพวก เพื่อนเขาก็ขอโทษแล้ว
พวกเราขอโทษนะแคนดี้
พวกเรา ขอโทษนะแคนดี้
แคนดี้เก่งแล้วที่ผ่านมาได้ ทีนี้ก็มาฟังเรื่องของพลอยบ้างนะ
ไม่ต้องมาถกเถียงกันแล้ว วันนี้เรามาเพื่อหย่ากัน ไม่ใช่หรือไง
ได้ งั้นเราก็มาตกลงกันเรื่องลูก
สรุปก็คือพี่เพชรพี่สาวของพลอยเธอได้อยู่กับแม่ ส่วนตัวพลอยก็ได้ไปอยู่กับพ่อ ขอบคุณค่ะ รักคุณแม่นะคะ เห็นแบบนี้แล้วอยากเจอแม่จัง ไปหาดีไหมนะ แม่คะพลอยอยากเจอก็เลย
อ้าวพลอย แม่ต้องรีบปั่นงาน ไปคุยกับพี่เขารอก่อนแล้วกันนะ
เอ้า มาได้จังหวะ มานี่มาพลอย พี่เพชร เอ๊ะ นี่พี่เพชรจะให้พลอย อย่าพูดมากนะเก็บกวาดห้องให้ฉันซะค่ำเนี้ยฉันมีนัด
เรียนก็ไม่เอาไหนอยู่แล้ว ยังโอ้เอ้ไปบ้านนู้นอีก
ทำไมคุณพ่อต้องโกรธด้วยล่ะคะ พลอยก็แค่คิดถึงแม่ อยากเจอแม่บ้างเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องเรียนพลอยก็พยายามแล้วนะคะ แต่ว่ามัน
ฮะ ถ้าแกพยายามมันต้องดีกว่านี้สิ ทำตัวให้สมกับเป็นลูกฉันหน่อย จำไว้
ข้าวสวย ลิลิน ไม่รู้ว่ามันเวรกรรมอะไรของฉัน ครอบครัวแตกแยกยังไม่พอ ยังโดนพ่อกะเกณฑ์นู่นนี่อีก ไม่เป็นไรนะเพื่อน ยังมีพวกเรา ถ้ามีอะไรหนักใจมาระบายได้เสมอเลย ใช่เพื่อน อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ เฮ้ยมาเต้นก็ไม่หายเซ็งแกล้งนางพลอยดีกว่าแต่จะแกล้งยังไงดี ไม่เห็นจะยากเธอก็ทำเป็นใจดีเอามันมาอยู่ด้วยแล้วก็หาเรื่องใช้งานสิ พลอยนี่ข้าวหอมรูเมทฉันให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องช่วยปัดกวาดดูแลห้องให้ด้วยนะจ๊ะ นั่นน่ะสิจะมาอยู่ฟรีๆได้ยังไงอย่างตอนนี้พี่อยากดื่มกาแฟมากเลยพี่ง่วงพลอยชงมาให้หน่อยสิจ๊ะ เหมือนจะดีแต่รสชาติก็ยังไม่โอเคชงมาใหม่ไปพลอย ข้าวหอมแก้วที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวคืนนี้เธอก็ตาค้างหรอก เอาน่าอย่างน้อยก็ได้แกล้งมันไม่เห็นหรือไงมันต้องล้างแก้วตั้งหลายใบ อย่าบอกนะว่าเธอไปจำมุกนี้มาจากพวกพระเอกละครน้ำเน่าน่ะ ใช่เลยเพื่อน ก็รู้แหละว่าเขาแกล้งแต่เราต้องอดทนตอนนี้เรายังบินด้วยตัวเองไม่ได้
โอ้โห ยอดไปเลย
ก็นั่นแหละพอพลอยได้งานพิเศษที่เนี่ยพลอยมีเงินพลอยก็เลยรีบแยกตัวออกไปเช่าที่พักที่อื่น
เอาเถอะมันผ่านมาแล้วก็นึกว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตก็แล้วกันเนาะ ดูนู่นสิคะคุณนาย รู้ไหมผู้ชายคนนั้นที่ต้องมาบนบานศาลกล่าวเนี่ย ลูกชายเรียนไม่เอาไหนค่ะ
เอ๋เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอคะ
ก็ใช่นะสิคะ เบื้องลึกเบื้องลับในครอบครัวเนี่ย ป้าก็รู้หมดเลยนะคะ นี่คือคุณป้าฟูยุ แกน่ะเป็นมนุษย์ป้าข้างบ้าน ซึ่งเป็นจอมเผือกประจำหมู่บ้าน คุณแม่ทำแบบนี้อีกแล้ว นี่คุณแม่คงจะไม่รู้สินะ ว่าเราแทบจะไม่มีเพื่อนคบอยู่แล้ว ส่วนนี่คือชูยะคุง เขาเป็นลูกชายของคุณป้าฟูยุนั่นเอง
นี่นี่ใครมีดินสอสองแท่งบ้าง ไม่มีหรอกนู่นไงไอ้หมอนั่น อุ๊ยไม่เอาหรอกฉันไม่อยากสุงสิงด้วยคนที่มีแม่นิสัยขี้เผือกแบบนั้นน่ะ
เพราะแบบนี้ชูยะจึงมักจะนั่งอยู่คนเดียวเสมอ แต่ไม่ใช่เพราะเขา introvert แต่เขาไม่มีเพื่อนคบเลยต่างหาก เอาเถอะ อย่างน้อยการอยู่คนเดียวน่ะ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่สองคน หนูจ๊ะ มันเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ หล่อนตาบอด ก็เลยทำใจไม่ได้ อนาถขนาดว่าเที่ยวไปกินน้ำประปาตามร้านค้า
หนูอยากรู้มากกว่าค่ะป้า ว่าเธอตาบอด เธอยังเห็นทางได้ยังไง
ชูยะ นี่ชูยะ ตั้งแต่เลิกเรียนมาก็คลุกอยู่แต่ในห้อง ให้ตายสิ นิสัยน่าเบื่อ เหมือนพ่อแกที่ตายไปเลย ไม่ยอมมาเม้าท์มอยกับแม่บ้าง คุณแม่ไม่เข้าใจผมบ้างเลย เอ่อ นี่พวกนาย คือว่าฉันจะถามอะไร
โทษทีนะ พอดีไม่อยากยุ่งกับคนตระกูลเผือกๆ
แต่ละวันในโรงเรียนของชูยะก็มักจะเป็นแบบนี้เสมอ เขาถูกเหมารวมว่าเป็นเหมือนแม่ตัวเอง รู้ไหมคะ คู่นั้นจะเลิกกันแหล่ไม่เลิกกันแหล่อยู่แล้ว ที่ยังขื่อคาอยู่เนี่ย ฝ่ายชายเรียกร้องเงินจากฝ่ายหญิงหนึ่งล้านเยน
ตายจริง แบบนั้นมันปล้นกันชัดๆนะคะ
ใช่ไหมล่ะ ก็เลยไม่ได้เลิกกันสักทียังไงล่ะคะ ไม่ได้รักกันดีหรอกนะ คู่นั้นน่ะ แล้วส่วนที่โฮเทลเชอรี่นี้นะคะ ใครเป็นกิ๊กใคร เป็นหลวงเป็นน้อยใคร ป้ารู้ทั้งหมด
ป้านะป้า เล่นเอาผีที่สี่แยกอย่างเรา อยู่ไม่ติดเลย สงสารน้องคนนั้นจัง
จริงสิ เราควรหากิจกรรมหลังเลิกเรียน อย่างน้อยเราอาจจะได้เพื่อนจากในทีม เอ๋ จริงหรือเปล่าคะ ถ้าป้าสืบหาอดีตอาจารย์ใหญ่ได้ คุณจะให้เงินป้า
ก็ใช่นะสิครับ คงไม่เกินกำลังป้าฟูยุหรอกมั้ง
อุ้ย รู้สึกถึงรังสีอำมหิต ยังไงป้าขอคิดดูก่อนนะ เรื่องที่จะตามสืบให้ เอ่อ นะ ฉันขอล่ะ ฉันอยากอยู่ทีมบาสเดียวกับพวกนายน่ะ
เฮ้ย เรื่องของเรื่องก็คือแกไม่มีเพื่อนคบใช่ไหม ถ้าแบบนั้นมันก็ต้องรับน้องกันหน่อยเว้ย ถ้าพวกข้าให้กินอะไรแปลกๆ แล้วเอ็งกินได้ พวกข้าถึงจะรับเข้าทีม ว่าแต่จะเอาเป็นอะไรดีล่ะ สิ่งที่มันไม่น่าจะเข้ากันได้
ไข่เจียวใส่ปีโป้เนี่ยนะ นี่พวกนายเล่นแรงไปแล้วนะ ล้อกันเล่นอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นเลย เอ็งน่ะต้องกินเข้าไป เฮ้ยนี่ป้าฟูยุแกจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่าลูกชายแกลำบากขนาดไหน ชูยะเนี่ยทำให้เรานึกถึงน้องชายเราเลย เห็นทีเราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้ว แล้วดูสิยังมาชนผีซะอีก
นี่นี่มาฟังเร็ว ป้ามีเรื่องเด็ด เรื่องด่วน อยากจะมาเมาส์เดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรก็เล่ามาสิคะป้า
ได้เลย มันเป็นอย่างนี้นะ ว้ายตาเถนโผล่มาได้ยังไงเนี่ย หรือว่าจะเป็นผีที่สี่แยกที่เขาลือกัน
อ้าวป้าก็รู้จักฉันนี่แต่แปลกนะที่ป้าไม่รู้เรื่องของลูกชายตัวเองสักนิด รู้หรือเปล่าว่าลูกชายป้าอยู่โรงพยาบาลเพราะโดนรุมแกล้งสาเหตุก็มาจากป้านี่แหละ
หมอนั่นท้องเสียอย่างหนัก จริงๆ มันก็น่าสงสารว่ะ นั่นสิ เขาก็แค่อยากมีเพื่อน มาคิดคิดดูแล้ว เราก็ไม่น่าไปแอนตี้เขาตั้งแต่แรก ยังไงก็คนละคนกับแม่เขา
โธ่ชูยะ แม่ขอโทษนะ แม่มัวแต่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น จนไม่เคยสังเกตปัญหาของลูกเลย งั้นคุณแม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผมจะได้ไหมล่ะครับ ได้สิ ได้สิลูก แม่จะไม่ทำตัวขี้เผือกแบบที่ผ่านมาอีกแล้ว เพื่อชูยะ
ดีใจด้วยนะชูยะจบลงด้วยดีสักทีต้องเดือดร้อนผีสินะ
ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย